สวัสดีครับ Crypto Guide ไกด์นำทางสู่โลกคริปโตผมออฟดุกดิกครับ วันนี้ก็จะมา พูดกับเกี่ยวกับการฟาร์มเหรียญ นะครับผม วิธีการฟาร์ม Definix ครับผมว่าเงินเราที่อยู่ใน MetaMask อ่ะ พร้อมฟาร์ม แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่รู้จัก MetaMask ให้ไปดูคลิปก่อนหน้าที่เรา ทำวิธีการสร้าง MetaMask ไว้นะครับผม ส่วนวิธีการโอนเหรียญเข้า MetaMask เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งไว้อีกทีหนึ่งนะครับผม นอกจากว่าเงินใน MetaMask แล้วก็คือการกด swap การกด LP การกด Farm การกด Harvest แล้วก็การ swap Finix ไอเหรียญที่เราฟาร์มได้มาเนี่ย เพื่อเปลี่ยนเป็น BUSD เพื่อล็อกกำไร BUSD ก็คือ Stable Coin นั่นเองนะครับผม ซึ่งในคลิปอ่ะ เราจะบอกว่าการฟาร์มอ่ะ เราจะเริ่มฟาร์มทำยังไง โดยขั้นตอนแรกเลยอ่ะของการฟาร์มอ่ะในกระเป๋า MetaMask อ่ะควรมี SIG หรือ BNB หรือว่า BUSD ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่ง ถ้าเกิดให้ผมแนะนำอ่ะ ไอ้ MetaMask อ่ะ ให้โอนเหรียญจาก Binance อ่ะเป็น BUSD มาแล้วค่อยมา swap ในเว็บเนี้ยก็ได้นะครับผม หรือใครมีเหรียญอยู่ใน Bitkub ที่จริงมันก็ทำได้แหละ แต่ว่ามันจะ ขั้นตอนจะ ยากนิดนึงนะครับผม ถ้าเกิดหมายถึงเหรียญ SIG นะ โอเค ซึ่งไอเว็บเนี้ยขอเกริ่นก่อนเลยผมแม่งรู้จักได้เพราะว่า ผมมีเหรียญ SIG อยู่ แล้วคือเขาเอาเหรียญมาฟาร์มกัน ก็คือตามเขามาแหละ เอาจริงๆแล้วแหละ ซึ่ง มันต้องมี MetaMask โดยการพอเข้ามาเสร็จเราต้อง Connect Wallet ก่อนนะทำให้ดูเลยครับ พอเรา Connect Wallet เสร็จแล้วอ่ะ มันจะมีหน้า pool ซึ่งตอนแรกอ่ะ เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วผมจำไม่ได้แน่นอน ผมมา pool เอา SIG ทั้งหมดที่ผมมีประมาณ 3,000 กว่าเหรียญ 3,600 เหรียญ มา pool เนี่ย Finix เนี่ย ผมได้ประมาณ 75 เหรียญ ซึ่ง 75 เหรียญ Finix อ่ะ คูณเนี่ย ตอนนั้นน่าจะไม่ถึง 7.8 ด้วยตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้นมาครับไออาทิตย์แล้วน่าจะ 6 แหละ ผมว่า 6 ก็ได้ 70 เหรียญ Finix 6 ก็ 3 7 420 420 ถ้าเกิดเอาไอเหรียญเนี่ยได้ 70 เหรียญ Finix คูณเป็น US ดอลลาร์ประมาณ 7 จุดคูณที่ 8 นะ ก็คนนั้นคูณที่ 6 ก็ประมาณ 420 US ดอลลาร์ 420 ดอลลาร์ตีเลขกลมประมาณ 12,000 ผมมีอยู่ 3,500 SIG ตอนเอามาฟาร์มมัน 4 บาท 5 บาท ก็เนี่ยเกือบเท่าตัว ซึ่งมันเยอะมาก มัน แล้วที่ผมรู้มาคือเขาจะไม่ได้จบแค่นี้ มันก็จะมีอย่างอื่นอีก ผมก็เลยทำคลิปบอกคนอื่นดีกว่า เผื่ออนาคตจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาไปถามไปอะไรกัน มาเปิดคลิปดูทำตามง่ายกว่า นะครับ ก็เนี่ย แล้วแต่เลยคุณมี SIX คุณก็ pool เป็น Finix แต่อันนี้มันจบไปแล้วนะครับ หรือคุณจะเป็น Finix บวก SIX ก็ได้ มันจะมีวิธีคือเอาเหรียญ2อันมาผสมกัน แล้วก็เนี่ย earn SIX นะครับ แล้วแต่เลยคุณมีอะไรคุณฟาร์มอันนั้นนะครับผม ซึ่ง อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกอ่ะ มันจะมีเกี่ยวกับ swap สมมุติคุณมี B เดี๋ยวผมรอ อันนี้มันโหลดจากกระเป๋าผมอยู่ ผมมี 25 Finix แต่ว่า สมมุติผมแลกให้ดูเลย ผมจะแลกแค่10เหรียญก่อน ผมขอแลกเป็น BUSD แล้วกัน เนี่ยมันก็บอกจะได้ 78 BUSD ผมก็กด swap นี่ทำให้ดูเลย ปึ๊บ confirm swap อันนี้เขาก็จะเรียกถามถึงค่าแก๊ส ก็กด confirm ไป พอ confirm ไปรอสักครู่ กด ดู transaction หน่อย เสร็จยัง pending ยังไม่เสร็จนะครับผม นี่ ค่าฟรีเท่าไหร่เอง แลกมาเป็นเมื่อกี้กี่ BUSD อะ 78 78 คูณ 30 คร่าวๆนะครับ 2,400 ค่าฟรี 15 บาท ไม่ถึงด้วยเนี่ย นะ โอเค กลับมาก็ได้แล้ว อันนี้คือง่ายๆเลย คุณจะ swap เป็นอะไรก็ได้สลับกันเนี่ย ใน chain เนี่ยครับผม ได้หมด เขามีให้ swap ในนี้เลย โดยค่าแก๊สเป็น BNB อย่างน้อยคุณต้องมี BNB อยู่ในนี้หน่อยนะครับผม แล้วก็ไอ้ตรง liquidity เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อน ข้ามมาฟาร์ม ซึ่งในเนี้ย เขาจะบอกว่า เอ้ย เหรียญอะไรที่คุณฟาร์มได้มั่งต่างจาก pool แล้ว ซึ่งฟาร์มก็จะมี Finix 6 LP มันจะมีลงท้ายด้วย LP นะไม่เหมือนกัน เป็นต้นด้วย Finix หลังเป็น BUSD LP ต้น Finix หลังเป็น BNB LP อันนี้ก็เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ย ที่จริงก่อนหน้ามันมีอยู่ประมาณผมฟาร์มมา 3 วันได้ประมาณ 25 เหรียญจากไอ้ตัวเลขเนี้ย เผื่อแล้วผมกดรับไปแล้วก็คือไปอยู่ในกระเป๋าตังค์เมื่อกี้แหละ 3 วัน 25 เหรียญคูณไอ้ตัวเลขข้างบน 25 คูณ 8 ก็ประมาณ 200 กว่าเหรียญ 200 เหรียญ USD 6,000 บาท 3 วัน 6,000 บาท ก็สำหรับ SIX ที่ผมเอามา pool ตรงนี้น่าจะประมาณ 3,000 SIX ก็12,000 12,000ได้6,000 3วันก็ เขาเรียกว่าอะไรคือดีกว่าดอกเบี้ยธนาคารว่างั้นเถอะ นะครับกลับมาของเราต่อคราวนี้ แล้วเราควรจะเอาเหรียญไหนตั้งต้นหรืออะไรเราก็มาดูตรงAPR นั่นแหละอันไหนมันดีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดถามผมแนะนำนะ คือ อย่างผมเวลาจะเลือกทำเหรียญตัวไหนเป็นเหรียญ L ไอตัวหลังเป็น LP อ่ะผมจะเลือกเหรียญที่เป็น stable coin เพราะว่าพอเป็น stable coin แล้ว เหรียญมัน สวิงอ่ะ ค่าเงินของเหรียญมันสวิงมันน้อยนะครับเข้ามาวิธีทำก็คือกดที่ liquidity เลย กด add คุณจะเอาอะไรให้มันเป็นตัวต้นอ่ะ ที่ไม่ใช่เป็น LP อ่ะคุณเอาไว้ อย่างอันนี้ผมมีเอาอะไรเดียFinix แล้วกันเดี๋ยวผมทำ Finix คู่ BUSD อันนี้คุณก็มาดูว่าอันไหนเหรียญคุณน้อยคุณกดอันนั้น max ไปอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะ calculate ว่าอีกเหรียญหนึ่งควรใช้เท่าไหร่ให้ ไม่ calculate หรอเพื่อน เนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าเกิด15เนี่ยต้องใช้ BUSD เท่านี้นะนั้นผมเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็น Max ที่นี่ เปลี่ยนเป็น Max นี่ใช้ Finix เท่านี้นะ ผมกด supply เลยเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูเลย confirm supply เสียค่าแก๊สอีกแล้วไม่เป็นไรเพื่อ คนดู pending อยู่ต้องรอแป๊บนึง เสร็จแล้ว ไหนดูดีค่าฟรีเท่าไหร่อันนี้แพงขึ้นมาหน่อย ก็ไม่แพงขึ้นมาหน่อย กดปิด ไปที่ฟาร์ม กด approve contract เสียค่าฟรีคือทุกการ ที่เราจะทำอะไรมันจะเสียค่าฟรีหมดแต่ค่าฟรีก็ประมาณอย่างนั้นแหละครับผม เนี่ยมันขึ้นให้ stake แล้วผมก็ stake กด max ไปสิมีอะไร เสียอีกแล้วเห็นป่ะ เดี๋ยวตอนผมเอาเงินออกมาก็เสียไม่รู้คุ้มไหมแต่เพื่อ เพื่อนๆ คือ โปรเจกต์อันเนี้ย คือผมว่าถ้าเกิดคุณมีเหรียญซิกคุณถือไว้เลยมันยังฟาร์มได้เนี่ยฟาร์มมาเป็นนู่นฟาร์มมาเป็นนี่ คือถ้าเกิดคนติดตามเหรียญซิกมาคุณก็รู้ว่าของเกาหลีราคาสูงกว่าของคนไทยตอนนี้ยังไม่ได้ มันควรจะเป็นราคาเท่าเขาอะนะ ซึ่ง มาดู ไหนๆก็ทำนะ ผมขอกลับไป swap ผมก็คือตั้งใจ swap Phoenix ให้เป็น เดี๋ยวไม่เป็นไรครับนั้นผมขอเก็บ Phoenix ไว้5เหรียญเก็บไว้ในความทรงจำ ก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆทุกคนจะเข้าใจวิธีการ pool การฟาร์ม การ swap การทำ liquid เหรียญ liquid เอามารวมกัน นะครับผม แล้วก็เนี่ยสมมติได้ Phoenix มาที่จริงคุณไม่ได้สนใจอะไรมันเหรียญฟรีอ่ะคุณ swap ล็อกกำไรเลยก็ได้นะเนี่ยดูตรงเนี้ย ล็อกเป็น stable coin ไว้ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะวิ่ง วิ่ง ถ้าเกิดมันบวกมันก็ดีสำหรับคุณอะแต่ถ้าเกิดมันลงอะใช่ไหมก็แล้วแต่ คุณอาจจะ swap ทั้งหมดเป็น stable coin ก็ได้ BUSD USDT BNB แหมจะเรียก BNB เป็น stable coin ก็ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ราคาโหดเหลือเกิน ได้ครับ ยังไงฝากติดตาม Crypto Guide ไกด์นำทางโลกคริปโตนะครับผมทั้งใน YouTube ใน Facebook ขอบคุณครับ